เอาละฮะ แล้ววันนี้ก็มาถึงคิวของแอนิเมชันที่เป็นกระแสอย่างมาก นั่นก็คือ Fundamental paper education โดยที่วันนี้ผมจะมาพูดถึง ยี่สิบ ความลับและไม่ลับ ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนกระดาษแห่งนี้รวมไปถึงความสัมพันธ์ของตัวละครกันด้วย ซึ่งบางเรื่องเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้ หรือว่าบางเรื่องก็อาจจะรู้กันไปแล้วบ้าง แล้วก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผมก็จะนำมาพูดถึงกันในคลิปนี้ฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เรื่องที่หนึ่ง จริงๆ เรื่องนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนแอนิเมชันเรื่องนี้ ก็จะต้องรู้กันอย่างแน่นอน เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องลับอะไร แต่มีความน่าสนใจอย่างมากๆ นั่นก็คือโอลิเวอร์และอลิสทั้งสองคนนั้นเป็นคู่ที่ทาง Official เปิดเผยออกมาแล้วครับว่าทั้งคู่กำลังคบหากันอยู่ ซึ่งก็ตามที่เราเห็นในทั้งตัวแอนิเมชันเอง ที่โอลิเวอร์และอลิสมักจะส่งสายตาหวานๆหากันอยู่เสมอ และยังรวมไปถึงภาพวาด และคำยืนยันจากนักเขียนอย่างคุณเคที่อีกด้วยฮะ เรื่องที่ สอง ความจริงแล้ว miss circle มีพี่น้องที่เป็นผู้ชายอยู่กับเขาหนึ่งคนด้วย ซึ่งเรื่องนี้ตัวของผมเองก็เคยพูดถึงไปบ้างแล้ว ในวิดีโอก่อนหน้า แต่ผมจะขอพูดถึงมันอีกครั้ง โดยที่ตัวพี่ชายของเธอนั้น เขาจะถูกเปิดเผยออกมาจากภาพวาดของคุณเคที่ที่ได้อัปเดตเอาไว้ในแพลตฟอร์ม X นั่นเองฮะ โดยจะเป็นภาพของทั้งคู่ที่กำลังเถียงกันเรื่องว่าคิทแคทหรือว่าโอริโออะไรมันดีกว่ากัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันต่อมาครับว่า จริงๆแล้ว miss circle เธอจะเป็นพี่สาว หรือว่าน้องสาวของเขากันแน่ งานนี้ก็คงต้องรอคุณเคที่ออกมายืนยันกันอีกทีฮะ เรื่องที่สาม Miss Travel จริงๆแล้วเธอมีร่างที่สองที่ซ่อนเอาไว้อยู่ครับ ซึ่งร่างนี้เราจะเห็นได้ในตอนที่เธอกำลังไล่ล่าตัวของแคลร์อยู่นั่นเอง และเมื่อดูจากลักษณะของเธอแล้ว ผมคิดว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบร่างนี้ของเธอ น่าจะมาจากกวางก็เป็นไปได้ครับ เรื่องที่สี่ เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า miss circle เธอสามารถแปลงร่างเป็นก้อนขนสีดำปุกปุยอันแสนน่ารักได้ โดยจากการที่มีแฟนๆแอนิเมชันได้เข้าไปถามเรื่องนี้กับคุณเคที่ในแพลตฟอร์ม X และทางคุณเคที่เองก็ได้ยืนยันออกมาแล้วครับว่านั่นเป็นความจริง แถมคุณนักเขียนก็ยังแนบภาพวาดออกมา เพื่อเป็นการยืนยันอีกทีด้วย แม่ไม่คิดเหมือนกันว่าครูสาวสุดโหด จะมีมุมน่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย เรื่องที่ ห้า ความพิเศษของตัว miss circle ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่า ตัวของเธอนั้นมี skill การต่อสู้ที่เอาไว้ใช้ปราบพวกนักเรียนที่สอบตกแล้ว จริงๆ แล้วเธอยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่าง นั่นก็คือ เธอสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเธอได้อยู่ตลอดเวลาฮะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า miss Circle เธอได้เป็นตัวละครเพียงตัวเดียว ที่ไม่มีส่วนสูงแบบตายตัวนั่นเองครับ ถึงแม้คุณเคที่จะบอกว่าเธอสูง เก้าจุดเจ็ด ฟุต แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่า เธอจะแปลงร่างจนเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง ฟุตก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะ เรื่องที่ หก ผมเชื่อว่าคงมีเพื่อนๆหลายคนทายเพศของแอบบี้เอาไว้ ว่าเขาเป็นเพศหญิงใช่ไหมล่ะฮะ แต่ทว่าความจริงแล้วเขาเป็นเพศชายตั้งหากครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันมาจากนักเขียนเรียบร้อยแล้วด้วยฮะ เรื่องที่ เจ็ด เรื่องน่าสนใจของแอบบี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะว่าแอบบี้ยังเป็นตัวละครนักเรียนเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ได้รับการยืนยันอายุของเขาจากคุณเคที เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ โดยที่ตัวของแอบบี้นั้น ในตอนนี้เขามีอายุอยู่ที่ สิบห้า ปีนั่นเอง เรื่องที่ แปด ทางคุณเคที่เองก็ยังเคยออกมาพูดในแพลตฟอร์ม X ว่า ทุกครั้งที่เธอเห็นว่าแฟนๆ หลายๆ คน ชอบจับคู่อลิสกับคนอื่นๆนั้น เธอมักจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังอกหักอยู่ยังไงอย่างนั้นฮะ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันอาจจะสอดคล้องกันกับเรื่องต่อไปครับ เรื่องที่ เก้า นั่นก็คือทางผู้สร้างเคยบอกเอาไว้เช่นกันครับว่า ตัวของโอลิเวอร์คือตัวแทนของเขา ส่วนอลิสนั้นคือแฟนสาวของเขานั่นเองฮะ เพราะงั้นคงไม่แปลกถ้าหากจะรู้สึกอกหักที่คนอื่นบอกว่าแฟนสาวของเขาเหมาะกับคนอื่นนั่นเอง เรื่องที่ สิบ ในช่วงหลังที่คุณเคทีได้ปล่อยภาพวาดต่างๆ ที่นำเอารูปลักษณ์ของตัวละครจาก Fundamental paper education มาใช้ และปล่อยออกมาบนแพลตฟอร์ม X ต่างก็เป็นที่สังเกตกันในหมู่แฟนๆ อย่างมากมายเลยฮะว่า ตัวของโอลิเวอร์นั้นเริ่มดูมีรูปลักษณ์ที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ผมเองก็คิดว่ามีความคล้ายผู้หญิงจริงๆ ซึ่งนั่นก็อาจจะสอดคล้องกับที่คุณเคทีเคยบอกนั่นแหละครับว่า ตัวของโอลิเวอร์ก็เปรียบเสมือนตัวของเขานั่นเองครับ เรื่องที่ สิบเอ็ด นอกจากรูปลักษณ์ของโอลิเวอร์ที่ถูกปล่อยออกมาให้เราได้เห็นในช่วงหลัง จะมีความเป็นผู้หญิงแล้ว นอกจากนี้ยังมีผลงานที่คุณเคทีได้ปล่อยออกมาใน X ที่เป็นภาพของอลิสและโอลิเวอร์ในวัยเด็ก แต่ตัวของโอลิเวอร์เองก็มีความคล้ายผู้หญิงเป็นอย่างมากเช่นกัน ถึงขั้นที่ว่าชุดที่เขาสวมใส่อยู่นั้น มันเป็นกระโปรงฮะ ซึ่งจากตรงนี้ก็มีทฤษฎีที่แฟนๆตั้งขึ้นกันมาอย่างมากมายครับว่า ความจริงแล้วโอลิเวอร์อาจจะเป็น trans ก็เป็นได้ครับ เรื่องที่ สิบสอง เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า ในบรรดาตัวละครทุกตัวในแอนิเมชันเรื่องนี้ miss circle เป็นตัวละครเพียงตัวเดียวเท่านั้นฮะ ที่เราจะได้ยินเสียงของเธออย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเสียงที่ว่านั้นความจริงแล้วเป็นเสียงของ Google Translate ที่อยู่ในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั่นเองฮะ
ジ・オリブ。What are you doing?
เรื่องที่ สิบสาม มิสซาชา นอกจากจะเป็นคุณครูคนหนึ่งที่มีจิตใจดีและเป็นมิตรต่อเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนแล้ว แต่รายวิชาที่เธอเป็นผู้สอนในตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการฮะ แต่ทว่าข้อมูลในวิกิเองก็ได้กล่าวเอาไว้ครับว่า มีความเป็นไปได้ที่เธออาจจะเป็นคุณครูอนุบาล ที่คอยดูแลเหล่าเด็กๆ จากที่เธอได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเด็กน้อยรอบๆตัวของเธอ ในช่วงที่อลิสออกอาละวาดในโรงเรียนฮะ และนอกจากนั้นเธอก็ได้ปรากฏตัวในห้องเรียนศิลปะข้างๆรูปดอกไม้ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับว่า หรือว่าเธอจะเป็นครูสอนวิชาศิลปะกันแน่ เรื่องที่ สิบสี่ ในทุกครั้งที่เราได้เห็นตัวของไลลี่ คือนอกจากความโก๊ะของเธอแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่เราสังเกตเห็นได้จากตัวของเธอ นั่นก็คือดูเหมือนว่าเธอเองเหมือนจะแอบชอบโอลิเวอร์อยู่ก็เป็นไปได้ฮะ คือเมื่อเราได้เห็นโมเมนต์ดีๆระหว่างโอลิเวอร์และอลิสเมื่อไหร่ ถ้าสังเกตดีๆ เรามักจะเห็นไลลี่ที่มีอาการอกหัก และปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆคู่รักนี้อยู่เสมอเลยฮะ แถมเธอยังหมกมุ่นและคอยตามตื้อโอลิเวอร์ไม่หยุดอีกด้วย เรื่องที่ สิบ ห้า ก็ต่อมาจากเรื่องที่แล้วเลยฮะ จากการที่เราได้รู้ว่าไลลี่นั้นดูเหมือนจะคลั่งไคล้ในตัวของโอลิเวอร์เป็นอย่างมาก เพราะงั้นแฟนสาวของโอลิเวอร์อย่างอลิสเอง ดูเหมือนเธอก็ไม่ค่อยพอใจไลลี่อยู่เหมือนกันฮะ เห็นได้จากภาพวาดที่ไลลี่มาเกาะขาของโอลิเวอร์ไว้ในรูปนี้นั่นเอง เรื่องที่ สิบหก เพื่อนๆคงจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่า ตัวของแคลร์นั้นค่อนข้างจะไม่ชอบแก๊งบูลลี่ที่ประกอบไปด้วยโอลิเวอร์ ซิป และเอ็ดเวิร์ด แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วในวัยเด็กของแคร์และโอลิเวอร์นั้น ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเคยเป็นมิตรกันมาก่อนฮะ ถึงขั้นเคยจับมือกันเลยทีเดียว แถมแคร์ยังดูเคารพในตัวโอลิเวอร์ ในตอนที่เขากำลังบรรยายอะไรสักอย่างอยู่ด้วยฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากภาพวาดของคุณเคที่ที่ปล่อยออกมาในแพลตฟอร์ม X ของเขาอีกเช่นเคยครับ เรื่องที่ สิบเจ็ด ก็ต่อมาจากเรื่องที่แล้วเลยครับ นั่นคือความสัมพันธ์ของแคร์และแองเกล ดูเหมือนว่าจะมีความน่าสนใจเอามากๆเลยครับ ทั้งคู่จะสนิทสนม และดูมีความห่วงใยกันเป็นพิเศษ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลยครับ โดยยืนยันได้จากภาพวาดของคุณเคที่นั่นเอง เรื่องที่ สิบแปด เป็นความลับที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะรู้แล้ว หรือสำหรับคนที่ไม่รู้ ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะน่าตกใจเลยทีเดียวฮะ นั่นก็คือซิปหนึ่งในแก๊งบูลลี่นั้น ความจริงแล้วเพศของเขา นั่นคือเพศหญิงฮะ และนั่นหมายความว่าเธอเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียว ที่อยู่ในแก๊งนักเรียนสุดเกเรของโรงเรียนกระดาษแห่งนี้นั่นเองครับ เรื่องที่ สิบเก้า ในบางฉากของแอนิเมชันถ้าเราสังเกตให้ดีๆ เราจะพบว่าตัวของเอ็ดเวิร์ดมีบางอย่างที่ผิดแปลกไป นั่นก็คือเขาของเขาจะหายไปในบางช่วงฮะ รวมไปถึงในฉากห้องสมุดเอง ก็ดูเหมือนว่าแขนของเขาก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า นี่ถือเป็นความผิดพลาดของตัวแอนิเมชันหรือเปล่า เรื่องที่ ยี่สิบ ความจริงแล้วตัวของแอบบี้และลาน่าทั้งคู่อาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น เพราะแอบบี้ก็อาจจะแอบคิดไม่ซื่อกับลาน่าอยู่ฮะ ซึ่งเห็นได้จากภาพวาดอีกภาพ ที่คุณเคที่ได้ปล่อยออกมาเช่นกัน แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่า ตัวของลาน่านั้นคิดยังไงกับแอบบี้กันแน่ เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่ามิสบูมี่จะเป็นหนึ่งในแก๊งครูสุดโหดของโรงเรียนกระดาษแห่งนี้แล้ว ใครจะรู้ล่ะครับว่า ความจริงแล้วเธอเองก็มีมุมที่แอบรู้สึกผิดในการกระทำของเธอด้วยฮะ และถึงแม้จะแอบเห็นได้เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น แต่ท่าทางของเธอก็ดูเหมือนจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่คุณครูและนักเรียนคนอื่นๆ ต่างกลัวในความโหดของอลิส แต่ทว่ากลับมีตัวละครที่ไม่กลัวความน่าสะพรึงของเธอ นอกจากโอลิเวอร์ด้วยครับ นั่นคือเควิน ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไม่กลัวจริงๆ หรือแค่เพราะว่าเขาไม่เคยแสดงสีหน้าหรืออารมณ์อะไรออกมาเลยต่างหากครับ เรื่องที่ ยี่สิบสาม เอาจริงๆผมเองก็เคยพูดเรื่องนี้ไปบ้างแล้ว แต่ว่าผมก็อยากจะพูดอีกครับ ก็คือตัวของโอลิเวอร์นั้นจะมีนิสัยการกินที่แปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเขาชื่นชอบการกินสบู่มากๆครับ ในตอนแรกผมคิดว่ามันแปลกแล้วที่เขาชอบกินสบู่ แต่มันแปลกกว่านั้นไปอีก ตรงที่เขาไม่เพียงแค่แทะกินก้อนสบู่เท่านั้นฮะ แต่ทว่าเขาไปกินสบู่บนตัวของบับเบิลไปอีกด้วย ตรงนี้แหละฮะ ที่มันดูสยองสุดๆ เรื่องที่ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือจากการที่เราได้สังเกตเห็นครับว่าตัวละครหลายๆตัวของ แอนิเมชัน Fundamental paper education ต่างก็เคยปรากฏตัวในแอนิเมชันเรื่องอื่นๆของคุณ Kaaatie ด้วยเช่นกัน โดยตรงนี้เอง ทางผู้สร้างก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่า ตัวแอนิเมชัน Fundamental Paper Education และบรรดาแอนิเมชันทั้งหลายของผู้สร้างคนเดียวกันนี้ ความจริงแล้วทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ในจักรวาลเดียวกันนั่นเองฮะ และนี่คือ ยี่สิบ ความลับที่ผมเอามา ทั้งลับและไม่ลับ แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจในแอนิเมชัน Fundamental Paper Education ถ้าเพื่อนๆมีความลับไหนที่น่าสนใจเพิ่มเติม ก็บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ